ทอดพอเออเออนั่นนั่น สวัสดีค่ะเมื่อนี้หอมเฮ็ดเราเมื่อกี้เลยค่ะเพราะว่าน้ำมันกระเด็นเข้าตาหอมก็เลยปิดเด้อค่ะ ลูกชิ้นปลาระเบิดเด้อค่ะมากินนำกัน หอมเฮ็ดเราเมื่อกี้นี่ ห้าร้อยกรัมเด้อก็ได้หลายอยู่ค่ะห้าร้อยกรัมนี่ค่ะห้าร้อยกรัมได้หลายอยู่ เดี๋ยวเบิ่งน้ำมันเต็มก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม หอมเด้อค่ะน้ำหนาน้ำมันเลยหอมเห็ดประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้มั้ง เฮ็ดอยู่นี่เอิ้นแฟนไม่กินน้ำมาค่ะมากินน้ำกันก่อนอื่นก็ ขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นประจำเด้อค่ะ เข้ามา กดให้นะนะ ติดตามมื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดสำเร็จหอมก็เลยดีใจเด้อค่ะหอมสิกินให้เบิ่งเด้อค่ะมากินพี่วิไล พี่จิตพี่น้อยพี่จอย หอมน้ำมันกระเด็นเข้าตา อ่า น้องน้อย พี่ กะไม่กินน้ำกันเด้อค่ะทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชียนี่ค่ะ ไม่กินน้ำกันแซ่บๆ อืม อืม รสชาติ ใช้ได้ค่ะ อืม มาได้อค่ะมาเอาไปกินแซ่บๆ อืม มื้อนี้หอมอยู่หอมก็ได้เห็ดนะ ระเบิดครับระเบิดนะ ต้องทำความสะอาดต่อ แซ่บ เบิ่งอันนี้ กระโดดเออ ระเบิดจนไอกระโดดออก บอเดินกระโดด มันหลุดออกจากกัน อืม แซ่บ แซ่บอืมหอมคิดว่านะ ทอดรอบแรก แล้วเอาไปแช่แข็งก็ได้ เวลานั้นก็ออกมาทอดละลายละลายไอ้น้ำแข็งแล้วก็ทอดรอบสองหอมคิดว่าทันใจนะทอดสองรอบอืมอันนี้หอมทอดสองรอบเลยเดี๋ยวกระเบิดเพราะว่าหอมมักกินอืมอืมแซ่บอืมลูกชิ้นไก่ไอ้น้ำจิ้มไก่แซ่บ
Mm.
อืม Fiskbullar.
Jaha, friterat.
อืม
Vart det bra?
อืม
Mm.
อืมฝรั่งยังชอบชอบอยากกดปะอืม
Mm.
ทำไหมอืม
Mm, var det goda.
อืมขนาดฝรั่งยังสอบเลยอืมแซ่บอีหลี Det olja hela golvet, hela spisen. Och i, i min ögon också.
Eller, vad är det för något?
Samma.
Samma.
Mm. Kan jag.
Det ser annorlunda ut.
Mm.
Det är smalare som.
Mm. Det här vi delar först, det här vi delar efter.
Mm.
Det var jättegott.
Mm.
แซ่บอืมอืมแซ่บคักเอแซ่บแซ่บ Kommer ihåg jag har köpt från Thai och sen det luktar jättemycket. Detsamma. Det finns i frysen.
Mm.
Luktar jättemycket, luktar någonting. อืมแซ่บ Eller hur? Gott.
Mm.
อืม
Mm, jättegott.
อืม
Det lyckades du med.
ฮะ
Det lyckades du med hundra procent.
อืมแซ่บแซ่บเลยแซ่บบ่มีกินอีกต่างหากอืม
Mm.
ยังแซ่บเลย อืมเห็นไหม
Mm.
ทำสิไปแล้วด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมด้วยค่ะ ไปแล้วด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ